ในฐานะที่ดิฉันเป็นผู้สูงอายุนะคะ หนูเกณฑ์อินทจันทร์นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อประมาณสัปดาห์กว่าๆเราได้ติดตามข่าวว่า รัฐบาลจะพยายามที่จะตัด งบตัดเงินผู้สูงอายุโดยเลือกปฏิบัติ เฉพาะคนที่ยากจน แล้วถึงจะให้เข้าถึง แนวคิดแบบนี้เราไม่เห็นด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นการถอย แนวคิดแบบนี้มันเป็นเต่า เป็นคิดแบบโบราณถอยลงคลองนะแทนที่จะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ 29 กันยายน 2564 ครับ ที่เพจบำนาญแห่งชาตินะครับได้มีการไลฟ์สด ผ่านระบบซูมนะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์ เครือข่ายสลัมสี่ภาคประชาสัมพันธ์กิจกรรมวันที่ 30 กันยายนเวลา 10 นาฬิกาก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ เครือข่ายสลัมสี่ภาค จะไปที่กระทรวงพม.เพื่อยื่นหนังสือ ยื่นข้อเสนอเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ต้องถ้วนหน้า อย่าถอยหลังลงคลองครับ ก็ขอเท้าความ สักเล็กน้อยนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังจ่ายแบบขั้นบันไดอยู่นะครับ60ถึง69เนี่ย600 บาท70ถึง79 700 บาท80ถึง89 800 บาทแล้วก็90 ปีขึ้นไป 1,000 บาท แต่ว่า ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นเวลา2 ปีมาแล้วเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการก็ไป เสนอกฎหมายเข้าสภาผู้แทนราษฎรเพื่อ เปลี่ยนเบี้ยยังชีพที่จ่ายแบบที่เรามาเมื่อกี้นี่ เป็นบำนาญโดยให้บำนาญทั่วหน้า 3,000 บาทเท่ากันไปหมดเลย แต่การเสนอกฎหมายก็ตกไปแล้วเพราะว่า กฎหมายใดนะครับที่จะออกกฎหมายได้นั้นแม้จะผ่านการตรวจสอบไปตามขั้นตอนของสภาผู้แทนราษฎรจนครบถ้วนทุกกระบวนการแต่ก็ยังจะต้องถูกเสนอไปยังนายกรัฐมนตรีเพื่อให้รับรองร่างพรบเนื่องจากพรบบำนาญแห่งชาติเป็นพรบเป็นกฎหมายการเงินนะครับ เสร็จแล้วนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้รับรองร่างการเสนอกฎหมายเหล่านี้ก็จึงตกไปเพราะนั้นเบี้ยผู้สูงอายุก็ยังคงเป็นเบี้ยผู้สูงอายุอยู่ต่อไปไม่มีวันที่จะได้เปลี่ยนเป็นบำนาญ 3,000 อย่างทั่วหน้านะครับก็จบไปแล้วนะครับกฎหมายที่เสนอโดยภาคประชาชนก็ยังจบไปแล้ว แต่ก็ยังมีร่างกฎหมายแบบนี้อยู่ในสภาอีกซึ่งเสนอโดยสส แต่ก็ยังวนเวียนอยู่ในสภายังไม่ไปถึงขั้นตอนที่จะไปให้นายกรัฐมนตรีรับรองร่างอีกนะครับยังอยู่ในสภาแต่ก็คาดว่าพอไปถึงนายกรัฐมนตรีก็น่าจะจบอีกเพราะว่ามันก็เป็นกฎหมายลักษณะคล้ายๆกับที่พี่น้องประชาชนเสนอเข้าไปนะครับก็อาจจะถูก ปัดตกไปอีกโดยนายกรัฐมนตรีโดยไม่รับรองร่างก็ได้ เพราะว่าใช้งบประมาณค่อนข้างมากจะเป็นภาระการเงินการคลังในแง่มุมที่ฝั่งรัฐบาลเขามองนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการกำหนดนโยบายการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับคณะอนุกรรมการแล้วก็ประมาณวันที่ 14 กันยายนถ้าจำไม่ผิดคณะอนุกรรมการได้มีการประชุมกันและ มีแนวคิดมีมติการประชุมจากคณะอนุกรรมการกำหนดนโยบายผู้สูงอายุว่า จะมีนโยบายจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเฉพาะกลุ่มคนยากจน นะครับ ซึ่งแปลว่า ถ้าผู้สูงอายุไม่ยากจนจะไม่ได้เบี้ยยังชีพ แต่ผู้สูงอายุยากจนจะได้เบี้ยยังชีพ แต่ว่าการที่จะได้เบี้ยยังชีพเฉพาะคนยากจนนั้นก็จะต้องมีการปรับเพิ่มเบี้ยให้เพราะว่าจะมีกลุ่มคนส่วนหนึ่งที่เป็นผู้สูงอายุซึ่งมีฐานะดีไม่ได้ นะเสร็จแล้วก็จะมีงบประมาณมากขึ้นในด้านผู้สูงอายุนี้ก็จะจ่ายให้ผู้สูงอายุที่ ยากจนก็จะได้มากขึ้นอาจจะเป็นพัน นะครับ อย่างต่ำต้องพันทำนองนี้อะไรหรือเปล่าแต่วิธีการเหล่านี้นะครับอาจจะมีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นผู้สูงอายุก็คือ ในกลุ่มที่ไม่ได้ นั้น สิ่งที่น่าสงสัยก็คือ จะต้องร่ำรวยขนาดไหนจึงไม่ได้ แล้วกลุ่มคนที่ไม่ได้ก็มีคำถามว่า ถ้าเกิดได้รับความเดือดร้อนเนี่ยจะทำยังไงเพราะว่า ในเกณฑ์ในการพิจารณาสิ่งเหล่านี้ในอนาคตนั้น ระหว่างกลุ่มได้กับกลุ่มไม่ได้เนี่ยจะต้อง มันจะเหลื่อมล้ำกันไหมมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำกันไหมสิ่งเหล่านี้ก็ยังเป็นคำถามที่ยังไม่สร้างความไม่แน่ใจให้กับเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการและเครือข่ายสลัมสี่ภาค เขาจึงคัดค้านประเด็นการไม่จ่ายเบี้ยยังชีพอย่างทั่วหน้า เขาต้องการให้จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แบบทั่วหน้า หากการเลือกกลุ่มจ่ายเฉพาะคนยากจนแล้ว เกิดปัญหาภายหลัง มันก็เป็นเหมือนการถอยหลังลงคลองอันนี้ในแง่มุมของเครือข่ายสลัมสี่ภาคเขาคิดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการซึ่งเป็นเพจบำนาญแห่งชาตินี้ก็ วันที่ 29 กันยายนนี้ ที่ผ่านมานี้เขาก็มีการไลฟ์สดผ่านระบบซูม คุยกันต่างๆนานาในประเด็นต่างๆซึ่งพอคุยกันแล้วเขาก็ถ่ายทอดสดออกทางเพจบำนาญแห่งชาติเราจะแนบลิงก์ ที่เขาคุยกันผ่านระบบซูมหลายต่อหลายคนนะครับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องนี้ก็ไปกดดูที่ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกแล้วดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเป็นการไลฟ์สดผ่านระบบซูม ในแง่มุมที่เครือข่ายสลัมสี่ภาคไม่เห็นด้วยกับ กับระบบของรัฐที่จะจ่ายเบี้ยยังชีพแบบเฉพาะกลุ่มคนยากจน
พัฒนาผู้สูงอายุว่า เห็นความสำคัญของผู้สูงอายุที่ผ่านมาเขาก็ทำคุม ให้กับประเทศเป็นคนที่ อะไรอ่ะเรื่องอะไรเศรษฐกิจอ่ะเรื่องทำเศรษฐกิจให้มันเดิน ครบ60 ปีแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานรัฐบาลก็จะต้องมีมาตรการดูแลเพื่อส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่จะตัดงบประมาณโดยเอาเงินไปอื่นนะคะเพราะว่า เขาวัยหนุ่มวัยสาวเขาก็เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเหมือนโดยรวมเหมือนกันไม่ใช่ถึงเขาจะไม่มี เงินเดือนประจำเหมือนกับข้าราชการที่เวลา60 ปีแล้ว มีบำนาญเงินเดือนบำนาญกินนะคะคือ ประชาชนชาวบ้านทำมันไม่ว่า เขาจะทำงานไม่ได้เป็นข้าราชการหรือเป็นชาวไร่ชาวนายิ่งเขายิ่งยากลำบากคุณเอาอันไหนที่วิธีคิดของคุณคนไหนที่ยากลำบากที่จะให้เนี่ยเราข้องใจเราจะไปถามซึ่งวันพรุ่งนี้นะคะเพราะอยากจะให้รัฐบาลเห็นความสำคัญว่า ถึงเขาเวลาเขาไปให้ข้อมูล เรื่อง ข้อมูลเวลากรอกแบบสอบถามที่จะได้สวัสดิการไม่รู้ใครพูดเท็จพูดจริงบางคนที่เขามีวิธีการพูดที่ลงทะเบียนเก่งเขาก็ได้แต่บางคนที่เขาเข้าไม่ถึงจริงๆเขาก็ไม่ได้คือวิธีการที่จะให้คนลอดเข่งอ่ะคือให้มันเสมอหน้ากันอ่ะมันต้องเป็นแบบทั่วหน้านะคะ
ครับคือตอนนี้ดูเหมือนว่า ไม่ถ้วนหน้าใช่ไหมครับ
ตอนปัจจุบันนี้ทั่วหน้าแต่รัฐบาลพยายามที่จะไม่ให้มันทั่วหน้าพยายามเลือกที่จะให้คน เลือกปฏิบัติ
เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนที่อยู่เป็นรากหญ้าในชุมชนเนี่ยคิดเห็นยังไงครับอยากจะให้พี่จำนงนะครับเพิ่ม ความเห็นอีกมุมหนึ่ง นะว่า รัฐบาลที่ทุกพรรคตอนถ้าจำได้ตอนหาเสียงนี่ทุกพรรคนี่พูดถึงคนยากคนสูงอายุกันทั้งหมดเลยทุกพรรคแต่ปรากฏว่าพอมาเจอข่าวเจอกระแส ว่าคนที่อยู่ในอนุกรรมการในคณะกรรมการผู้สูงอายุพวกนี้เริ่มมีแนวความคิดว่าจะ เปลี่ยนไปจากที่เคยหาเสียงไว้อันนี้คิดเห็นว่ายังไงครับขอเชิญคุณจำนงหนูพันธ์เลยครับ
ครับขอบคุณครับก็เพิ่มเติมนะครับ หลังที่เราต่อสู้กับโรคระบาดโควิด -19 ท่ามกลาง
เขาอยากจะให้จ่ายผู้สูงอายุแบบทั่วหน้า และถ้าจะให้ดี ให้เปลี่ยนจากการจ่ายเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดไปเป็นบำนาญไปเลยซึ่งการจ่ายบำนาญแบบทั่วหน้านั้นจะต้องจ่ายในอัตราที่เท่ากัน ก็ว่ากันไปนะครับ เอาละครับเรื่องราวของผู้สูงอายุจะจบลงอย่างไรจะเป็นอย่างไรยังจะต้องเป็นสิ่งที่น่าติดตามต่อไปในอนาคตนะครับวันนี้วันที่29กันยายนใครที่สนใจเรื่อง เครือข่ายสลัมสี่ภาคเขาประชาสัมพันธ์กิจกรรมก็ไปดูได้ที่ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกนะครับดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับจะเข้าใจเรื่องผู้สูงอายุกับแนวคิดของพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้เขาคิดอย่างไรนะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้30กันยายน เวลา 10 นาฬิกาเครือข่ายสลัมสี่ภาคเขาก็จะเดินทางไปที่กระทรวงพม.เพื่อยื่นข้อเสนอเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต้องจ่ายถ้วนหน้าอย่าถอยหลังลงคลอง เราจะนำข่าวสารเหล่านี้มา รายงานความคืบหน้าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังต่อไปว่าเมื่อสลัมสี่ภาคเขาไปยื่นหนังสือแล้ว ในอนาคตต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นกับเบี้ยผู้สูงอายุและแนวคิดของภาครัฐ ผู้บริหารรัฐบาล จะมีแนวโน้มจ่ายเบี้ยยังชีพในลักษณะไหนในอนาคตต่อไปซึ่งณปัจจุบัน ทิศทางการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังไม่ลงตัวยังไม่ทราบว่าในอนาคตจะมีทิศทางการจ่ายไปในแบบไหน แต่อย่างไรก็ดีขณะนี้การจ่ายเบี้ยยังชีพยังเป็นแบบเดิมยังได้เท่าเดิมอยู่นะครับสำหรับผู้ที่ลุ้นว่าอยากจะได้เพิ่มอยากจะได้เปลี่ยนเป็นบำนาญเมื่อไรอะไรยังไงยังจะต้องติดตามข่าวกันต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าอยากฟังเรื่องผู้สูงอายุแบบยาวๆไปกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกดู ไลฟ์สด ที่ไปดูย้อนหลังไลฟ์สดที่เครือข่ายสลัมสี่ภาคเขา คุยกันผ่านระบบซูม และพรุ่งนี้30กันยายนรอฟังข่าวว่าเขาไปยื่นหนังสือแล้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ผู้รับหนังสือ จะว่ายังไงต่อไป สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ